สวัสดีครับเพื่อนๆนะครับผมวันนี้นะครับผมก็จะพาไปครับรีวิวรถเจ้าพาลายหรือพาเลียนะครับผมตามที่เขาเรียกกันมานะครับ วันนี้นะผมก็จะไม่รีวิวเฉยๆนะสำหรับคันนี้เพราะว่าคันนี้นะครับผมก็จะบอกก่อนเลยคันนี้เป็น รถที่ความเร็วเป็นอันดับ2ของเกมเลยก็ว่าได้นะครับผมแล้วก็เป็นรถคลาสสปอร์ตที่ค่อนข้างแรงมากเลยนะครับ เห็นหน้าตาก็น่ารักอย่างนี้แต่ความแรงโหดมากนะครับผมแล้วแต่ว่าวันนี้ผมจะไม่ได้มาโชว์แค่ว่ามันคืออันดับ2นะผมจะไม่โชว์แค่นั้น ผมจะให้รู้ว่านี่คืออันดับ1ไปเลยนะเพื่อนๆโอเคครับผม คืออันนี้ผมจะไล่ตั้งแต่ตอนขั้นตอนการแต่งเลยนะครับ โอเคครับผมเดี๋ยวเราไปเจอกันที่ Auto Shop กันเลยดีกว่าครับผม Let's go เดี๋ยวผมตอนนี้ผมก็มาอยู่ใน Auto Shop เรียบร้อยแล้วนะครับผมวันนี้ผมก็จะเอาพระเจ้าพาลายนะครับมาแต่งในนี้นะครับบางคนบอกว่าทำไมผมถึงไม่ขับเดิมๆให้ดูก่อนจริงๆเดิมๆผมคิดว่านะ มันก็โหดแล้วมันก็น่ารักอะครับมันสวยนะครับ ก็อารมณ์นะฮะมันประมาณนั้นเลยนะครับ ตอนแต่งหรือไม่แต่งเนี่ย คือถ้าตอนแต่งแล้วมันจะกระโชกโฮกฮากมันจะโหดกว่านะความรู้สึกผมนะคันนี้แปลกมากนะครับ แล้วแต่งแล้วดูโหดขึ้นนะครับ แบบด้วยความแรงอะไรอย่างนี้นะผมจะไม่ผมจะแนะนำสำหรับคนที่จะทำบั๊กนะครับ คืออย่าแต่ง armor นะครับถ้าสักระดับเนี่ยไม่ต้องแต่งนะครับสักระดับหนึ่งไม่ต้องแต่งนะครับ ผมก็แต่งไว้ปกตินะ วันนี้ผมจะมารีวิวเจ้าพาลายด้วย แล้วก็สอนบั๊กไปในตัวด้วยว่า ของแต่งเนี่ยถามว่าต้องตายตัวไหมจริงๆก็ไม่นะอ่ะผมไม่แต่งให้ดูเลยก็ได้นะไอ้ข้างหน้าเนี่ย bumper ในข้างหน้านะครับ ไม่แต่งนะ ข้างหลังก็ไม่แต่งแล้วกันนะครับ engine ครับผมเครื่องผมแนะนำว่าต้องแต่งนะ ของแบบที่มันเพิ่มความเร็วรถอะครับ ต้องแต่งนะ ผมแนะนำนะ ต้องแต่งนะ โอเค แต่งพวกอันนี้ตามใจชอบของเราเลยนะครับ ผมพวกรูปลักษณ์ภายนอกนะครับ พวกลายแต่งนะครับ ไม่มีผลกับความแรงนะครับ ผมก็ ใส่แบบธรรมดาไปแล้วกันนะประมาณนี้แล้วกันนะครับ จะเป็นสีขาวก็ได้นะสีขาวก็สวยแล้วนะ หรือว่าสีขาวก็สวยแล้ว ขาวไปแล้วกัน อย่างนี้แล้วกันนะฮะให้เสียตังค์หน่อยนะหาเรื่องเสียตังค์นะฮะสปอยเลอร์นะฮะสปอยเลอร์อันนี้ก็ไม่ตายตัวนะผมจริงๆ อันนี้จะใส่ไม่ใส่นี่มันไม่น่าจะมีผลนะสำหรับผมนะอาจจะนะครับ อาจจะไม่มีผลนะเพราะว่าผมเคยลองมันไม่ค่อยต่างกันนะผมไม่มีใครให้มาลองด้วยนะ ถ้ามีใครให้มาลองด้วยอาจจะเห็นความต่างนะ ผมก็จะเลือกใส่ไปก่อนแล้วกันนะครับ เดี๋ยวเพื่อนๆไปลองปรับใช้ เพื่อนๆมีเพื่อนเล่นก็ลองไปทำกันดูนะครับ ล้อนะครับผมก็จะใส่แล้วกันนะฮะแต่งไปเลยนะครับ โอเคประมาณนี้แล้วกันนะครับ อันนี้หน้ายางเกี่ยวไหมจริงๆแต่ว่าผมมองว่า ไม่จำเป็นต้องแต่งก็ได้นะครับไม่ต้องแต่งก็ได้อันนี้แล้วแต่เราแต่ผมจะแต่งให้ดูแล้วกันนะครับเดี๋ยวเพื่อนๆแบบเฮ้ยอาจจะมีข้อครหานะก็ต่อไปสิ่งที่คุณห้ามใส่นะครับก็คือยางกันกระสุนห้ามใส่เด็ดขาดนะครับไม่งั้นมันจะทำแบบที่ผมบอกไม่ได้นะครับมันจะทำบั๊กไม่ได้นั่นเองนะครับล้อกันกระสุนอย่าไปใส่นะครับแล้วก็ armor อย่าไปใส่นะครับที่เหลือใส่ได้หมดเลยนะครับ Windows ใส่ได้หมดปกตินะครับผมแต่ผมจะไม่ใส่นะครับแต่งประมาณนี้พอแต่งพยายามเก็บ ข้างในนะครับผมที่มีผลต่อความเร็วนะครับผมพวก suspension นะครับหรือว่าความเร็วตัวรถอันนั้นผมแนะนำว่าควรจะใส่นะครับควรจะใส่มานะฮะ โอเคครับผมเดี๋ยวผมพาไปวิ่งกันนะครับผมในตอนที่แต่งเสร็จกันดีกว่านะครับแล้วดูหน้าไมค์ดีๆว่ามันวิ่งเท่าไหร่นะเพื่อนๆ โอเคครับผมนี่ครับเดี๋ยวเรามาลองความเร็วกันเลยนะผมจะกดเป็น first person ให้ดูนะครับแล้วก็ลองดูความเร็วกันไปนะ คันนี้นะครับเป็นคันที่แรงมากนะครับผมบอกเลยแค่ประมาณรอบกลางนี่คือกินแล้วนะครับกินหลายๆคันแล้วนะครับเพื่อนๆดูหน้าไมค์ดีๆนะครับแรงมากอันนี้คือเดิมๆนะ อันนี้คือแบบยังไม่ได้บั๊กนะครับก็คือแต่งแล้วแต่ยังไม่ได้บั๊กนั่นเองนะครับเพื่อนๆดูหน้าไมค์ไว้นะจริงๆหน้าไมค์ทีนี้ไปสูงแล้วนะ ก็แรงมากแล้วนะครับ ยิ่งแบบว่าทางเนี่ยมันไม่ balance นะครับทางมันคือ ไม่เสมออะพูดง่ายๆคือแบบมันไม่ balance มันแบบ มันไม่ได้เรียบตลอดทางนะครับถนนตรงนี้ก็อาจจะวัดยากหน่อยจริงๆก็พอจะวัดได้อยู่ว่ารถคันนั้นๆนะครับมันดีแค่ไหนมันแรงแค่ไหนนะ เพื่อนๆดูนะดูดินี่ก็แรงแล้วนะ เนี่ยถึงได้อันดับ2มานะเพื่อนๆโอ้โหบอกเลยนะโหดมากคันนี้นะครับผม คือผมบอกก่อนนะสมมติใครที่มันไม่ได้ทำบั๊กอยู่แล้วนะครับเราก็จะขี่ไปพูดไปเรื่อยๆนะครับว่าคันนี้เป็นดีจริงๆอ่ะต่อให้ไม่บั๊กนะผมก็ซื้อเพราะว่า มันดีนะแล้วก็รถมันสวยนะสำหรับผมนะมันสวยนะครับแล้วก็ราคา1.4 ล้านเองนะครับอันนี้ผมซื้อมาตอนลดราคานะแต่ไม่ได้ให้เพื่อนๆดูนะครับอันนี้ถ้าเพื่อนๆมาดูก็คงจะ เป็นตอนที่ <laughs> ผมซื้อไปเรียบร้อยแล้วตอนนี้ก็คงน่าจะราคาขึ้นแล้วนะครับประมาณ1.4 ล้านนะครับผมราคาไม่แพงเลยแล้วก็รถแรงด้วยนะครับถ้าคุณจะเน้นที่ความแรงนะครับผมถูกใจวัยรุ่นไงวัยรุ่นชอบแรงๆอะไรอย่างนี้ก็คันนี้ก็ตอบโจทย์ครับ คุมดีมากรถไม่ได้ว่าแย่นะผมบอกเลยคันนี้นะแค่ตอนแบบไม่จำเป็นต้องบั๊กเนี่ยคือเอาไป10 เต็ม 10นะสำหรับผมนะครับทั้งความสวยความอะไรนะครับผมก็เลยแต่งไม่เยอะนะมันสวยอยู่แล้วผมก็เลยมันแต่งไงก็สวยอ่ะผมก็เลยไม่รู้จะหาอะไรมาตินะครับผมก็จริงๆอาจจะที่ข้อติอาจจะเป็นที่ Rockstar มากกว่านะครับที่ผลิตรถออกมาแล้วรู้สึกว่าไม่ค่อย balance เท่าไหร่นะครับเพราะว่าคันนี้มันอยู่ใน class sport เองแต่จริงๆคันนี้สามารถโค่นพวก hypercar supercar มาหมดแล้วนะเพื่อนๆและคันนี้นะครับผมความเร็วเนี่ยเกือบจะเท่ากับพวกเทเลดอร์ตอนอัด boost แล้วนะครับพวกแบ็กแมนนะครับผมยิ่งทำ bug ขึ้นไปเนี่ยคือแซงเลยนะครับเดี๋ยวผมจะให้ลองทดสอบดูนะว่าเป็นยังไงผมแนะนำว่าควรถ้าใครจะทำ bug ควรจะเลี่ยงการไปหาคนอื่นนะครับการไปหาคนอื่นนะแบบสมมุติว่า ตรงนั้นเขามี meeting กันอยู่แล้วคุณอยากเอารถแรงๆไปโชว์อะไรอย่างเงี้ยคุณอยากเอาคันนี้ไปโชว์นะฮะ อย่าไปอยู่ใกล้คนอื่นพยายามเลี่ยงๆแล้วก็หาคนที่คนไม่ค่อยมีนะครับแล้วก็เอา snipe มาแต่ snipe ที่ผมแนะนำคือ Marksman นะครับผมเวอร์ชัน2 Marksman V2 นะครับ Marksman Mark 2 นั่นแหละนะครับ คือผมแนะนำอันนั้นมากกว่าแต่ถ้าใครไม่มีใช้เหมือนผมก็ได้ครับผมใช้ Heavy นะครับผม Sniper ตัวปกตินะอย่า Mark 2 นะมันแรงเกินนะครับเดี๋ยวรถอาจจะมีการระเบิดได้นะครับ ก็แนะนำว่าให้ใช้ประมาณนี้นะฮะ เอา ผมจะไปหาตรงที่มันเลี่ยง PC แล้วก็เลี่ยงคนนะครับเราจะได้1เลยไม่ติดดาวนะครับ2ก็คือ คนไม่เห็นนะครับผมบอกก่อนนะถ้าเราไปยิงตรงที่คนอยู่นะครับมันจะเห็นรอยกระสุนนะครับว่าเรายิงมาเขารู้ทันทีเลยว่าเราบั๊กมานะครับ อันนี้ผมก็จะบอกไว้ก่อนเผื่อบางคนอยากเอาไปเล่นเอาไปแกล้งใครไม่อยากจะบอกไปแล้วแบบให้ไปขิงกันนะครับ <laughs> ไม่อยากให้ไปขนาดนั้นเอาแบบไปนั่งทะเลาะกันนะโอเคประมาณนี้ก็กำลังดีแล้วนะครับผมจะยิงประมาณนี้แล้วกัน ผมแนะนำนะครับยิงไปตรงบังโคลนหลังเลยนะครับประมาณนี้นะ ระวังโดนยางนะครับระวังโดนยางระวังเพราะว่าเราไม่ได้ใส่ยางกันกระสุนมานะครับยิงไปเลย ยิงให้มันลงประมาณ2ข้อเดี๋ยวเพื่อนๆดูดีๆและสังเกตประมาณนี้ดีๆนะให้ลง2ข้อ 1 2 3ลงไหม 4 5 6 ดีสักไหม 7มันน่าจะได้ประมาณนี้มั้งผมว่านะน่าจะได้ประมาณนี้เดี๋ยวผมลองดูอีกฝั่งก่อน น่าจะได้ประมาณนี้เพื่อนๆอันนั้นน่าจะถูกแล้วครับ ลองยิงไปให้มันลดประมาณ2ข้อเพื่อนๆดูดีๆ ลงมาข้อแล้วนะ3นัดนะ 4 5โอเคผมถ้าผมบอกให้แล้วกันใช้ Heavy Sniper 5 นัดนะครับฝั่งละ5อย่ายิงเยอะกว่านั้นไม่ได้ช่วยอะไรนะครับ อันตรายอันตรายรถจะพังเอานะ แล้วผมบอกก่อนเลยว่าห้ามซ่อมถ้าซ่อมคือหายแล้วต้องมานั่งทำบั๊กใหม่นะครับโอเคแล้วเราก็เดินไปใกล้ๆรถเรานะครับผมแล้วก็เตะรถเลยนะครับโอ้ยเราต้องเตะรถตัวเองนะครับผม10 ทีนะครับเตะไปเลย1ให้มันขึ้นอย่างนี้เลยนะ2 3ครับผม4 5 6 7 8 9 10นี่ครับผมแล้วรถมันจะเข้าบางคนมันจะเข้าล้อไปแบบนี้นะครับมันจะเข้าแบบนี้เลยนะครับ แล้วก็มาลองมันเอาเตะ2ฝั่งนะเพื่อนๆ1 2 3 4 5 6 7 8 9 10ครับผมโอเคประมาณนี้นะครับเดี๋ยวรถมันจะสั่นถ้ารถสั่นนี่คือใช้ได้นะครับถ้ารถสั่นนี่คือใช้ได้นะฮะ แล้วก็ผมแนะนำว่าอย่าไปอยู่ใกล้ๆคนอื่นนะครับ ให้ตอนเฉพาะตอนเราจะบั๊กนะสมมติตอนเราเตะรถเมื่อกี้เราควรไม่อยู่ใกล้ๆคนอื่นแต่ตอนที่เราเตะเสร็จแล้วเอามาโชว์คนอื่นได้เลยนะครับพยายามอยู่ห่างๆพวกเขาก่อนนะตอนแรกๆพอคุณบั๊กเสร็จแล้วคุณค่อยมาหาพวกเขานะครับเขาก็จะไม่เห็น เขาจะเห็นร่องรอยว่ารถคุณบุกนะครับอย่าให้เขาซ่อมก็พอนะครับผมเดี๋ยวมันจะเสียหายเดี๋ยวมันจะบั๊กมันจะหายไปนะครับ แล้วก็ จะบอกเพื่อนๆว่า เมื่อกี้ผมก็ลืมนะ จะบอกว่าอย่าซ่อมนะครับพยายามอย่าซ่อมผมบอกก่อนนะอย่าซ่อมนี่ย้ำหลายรอบเพราะบางคนนี่อาจจะเอาไปแล้วก็ไปซ่อมแล้วทำไมบั๊กมาถึงไม่ติดนะแล้วก็อย่าลืมถอด armor อย่าลืมถอดล้อกันกระสุนนะครับผมโอเคเดี๋ยวเราไปลองวิ่งกันเลยนะครับ นี่รถมันจะสั่นนะครับเหมือนเจ้าเข้าอย่างนี้เลย แล้วรถมันจะแรงขึ้นมากนะครับ เพื่อนๆดูหน้าไมค์ดีๆนะครับ ตันไมค์อ่ะคืออันนี้มันเป็นสูตรเครื่องต้นเบื้องต้นนะครับผมคือ 10 ทีนะครับเตะ 10 ทีผมแนะนำว่าเพื่อนๆควรจะเอาไปปรับใช้เป็นของตัวเองนะครับเพราะบางคนเนี่ยเอาสูตรผมไปใช้เนี่ยอาจจะแรงไม่เท่ากันนะครับเพราะบางคนเขามีวิธีการของเขาลองเอาไปเตะเพิ่มดูลองเอาไปทำยังไงก็ได้เพื่อให้มันแรงขึ้นนะครับอันนี้แล้วแต่เพื่อนๆเพราะว่าผมคิดว่ามันแรงได้มากกว่านี้นะครับเพื่อนๆต้องลองไปปรับใช้เองนะครับ ดูเพื่อนๆดูดิตันไมค์ไปเลยอะ จมไมค์อะไมค์นี่จมเลยอะ ผมบอกเลยนะครับขนาดรถแบ็กแมนนะครับผมพวกสแคมเจ็ตนะครับหรือว่าเทเรดอร์ก็เองก็ตามนะครับกด boost เรื่อยๆยังไงก็ตามไม่ทันนะครับ Mark 1นะครับกด boost ได้เรื่อยๆนะครับก็ยังตามไม่ทันนะฮะแรงมากนะครับรถน่าจะวิ่งด้วยความเร็ว300ทะลุ300ไปเลยนะเพื่อนแต่ไมค์มันตันนะครับเดี๋ยวผมจะลองวิ่งกลับให้ดูนะครับ ไมค์มันตันนะครับ อันนี้น่าจะเป็นรถที่แรงที่สุดแล้วนะสำหรับหลังจากที่ผมเคยลองบั๊กมาจริงๆมันบั๊กได้อีก 4-5 คันเลยที่ผมบั๊กเป็นนะครับจริงๆอาจจะเป็น10เลยเมื่อก่อนเป็น10เลยนะครับแต่พอบางคันเนี่ยผมลองไปกดบั๊กดูเนี่ยคือมันไม่ติดแล้วนะครับน่าจะมีการแก้ไขไปแล้วนะครับ บั๊กบางคนบอกว่าบั๊กคันอื่นได้ไหมได้ครับแต่ว่าไม่ทุกคันยิ่งรถใหม่ๆที่มาเนี่ยคือบั๊กไม่ค่อยได้เพราะว่าเขาเหมือนมีการแก้ไฟล์เกมนู่นนี่นั่นบางอย่างไปแล้วนะครับแต่บางคันเนี่ยมันใช้ รูปทรงเดิมๆใช่ไหมฮะแบบใช้พื้นฐานของเดิมที่มีอยู่ในตัวเกมนะครับบางตัวก็อาจจะยังบั๊กได้อยู่นะครับผมจริงๆมันมีเมื่อก่อนเนี่ยมีคันที่แรงกว่านี้อีกนะครับก็คือ Calico GTF นั่นเองแต่ว่าเมื่อ patch Tuner โดนแก้ไปแล้วนะครับทุกคันที่ไปอยู่ใน Tuner ก็เลยโดน nerf ความเร็วนะครับมันจะมีการล็อกความเร็วอยู่นะครับต่อให้คุณเล่นโปรคุณเล่นอะไรมันก็ล็อกแค่นั้นเพราะว่า บางคนบอกทำไมผมถึงรู้ก็เพราะว่ามันล็อกมานะครับเพราะผมลองบั๊กดูแล้วถ้าบั๊กเนี่ยยังไม่เป็นผลเนี่ยแสดงว่ายังไงพวกโปรก็น่าจะใช้ไม่ได้นะครับผมอันนี้จากการคาดเดาของผมนะครับ คือ แค่นี้มันก็แรงแล้วเพื่อนๆบอกงี้ดีกว่าแต่ว่าข้อเสียผมบอกก่อนนะข้อเสียของมันนะครับการที่คุณทำบั๊กล้อแบบนี้นะฮะเวลาคุณเอามาขี่แบบนี้ มันข้อเสียของมันคือมันจะขึ้นใน Rockstar ครับว่าเพื่อนๆใช้กิโลเมตรไปเท่าไหร่แบบวิ่งรถที่เพื่อนๆใช้แรงที่สุดของเพื่อนๆเท่าไหร่อะไรแบบนี้นะมันจะมีบอกเลยนะครับมันจะเหมือนว่าเพื่อนๆโปรนะฮะแต่ก็จริงๆก็ไม่ได้โปรถามว่าอันตรายไหมผมบอกตรงนี้เลยว่าไม่นะครับไม่อันตรายนะครับผมบอกเลยเพราะว่าผมใช้มาแทบจะทุก ID แล้วไอการเล่นแบบนี้เอาไว้เล่นสนุกขำขันกับเพื่อนๆแบบขิงเพื่อนอะไรอย่างนี้ซะมากกว่านะครับก็เลยวันนี้ก็เลยเอาความรู้เล็กๆน้อยๆมาฝากกันนะครับเผื่อบางคนชอบความแรงความเร็วนะครับผมแล้วก็เป็นรถอีกหนึ่งคันที่ผมคิดว่าเพื่อนๆน่าจะชอบนะครับคันนี้นะเพราะว่าผมเห็นซื้อกันเยอะมากนะครับแต่ก็เอาทริคเล็กๆการบั๊กมาฝากแล้วกันนะครับผม ก็สมัยก่อนเป็นเด็กหัวเกรียนครับผมก็เอาคันนี้ไปไล่ป่วนมีดนะโอ้โหแบบขี่แรงเลยอะไรอย่างนี้นะครับแต่ว่าหลังๆมาก็ไม่ได้ไปแล้วนะครับไม่ได้ไปแล้วจะเป็นปีแล้วนะ <laughs> ไม่ได้เคยไปเกรียนใครเป็นปีแล้วนะครับ ก็ ถือว่าโอเคนะครับผมก็เป็นรถที่โอเคนะครับตอนขี่ธรรมดาก็แรงนะครับแล้วก็ตอนบัคก็โคตรโหดนะครับผม ความเร็ว top speed ได้ก็อย่างที่บอกนะครับ300-400 กิโลเมตรต่อชั่วโมงประมาณนั้นนะ300-400นะครับ แรงมากนะครับลองไปเอาของเพื่อนก็ได้ครับบางคนบอกว่าเฮ้ยพี่จะจริงเหรออะไรอย่างเงี้ยไปเอาเทเลดอร์เพื่อนๆมาลองก็ได้นะครับไปเอามาลองเลยแบบเรามีเพื่อน2คนใช่ไหมเราให้เพื่อนเราขี่ Batmobile หรือว่าเทเลดอร์เลยนะครับจะได้รู้เลยว่ามันแรงจริงเปล่านะครับ ผมลองขี่มากับตัวแล้วแต่ว่าข้อเสียของมันการบั๊กไปเนี่ยมันจะมีการสะบัดบ้างท้ายนะครับพยายามหาถนนที่เป็นทางตรงแบบไม่ต้องตรงล้วนก็ได้ไม่ต้องตรงล้วนก็ได้เพราะว่ามันก็ไม่ได้สะบัดแบบจ๋านะมันสะบัดจ๋าเลยนะครับ โอเควันนี้ก็คงมีเท่านี้นะเพื่อนๆก็อย่างที่บอกนะครับคันนี้ก็เอาไป10เต็ม10นะครับ ต่อให้ไม่บั๊กก็10เต็ม10อยู่ดีสำหรับผมนะครับทั้งความสวยแล้วก็ นิสัยของตัวรถที่มัน แบบไม่ค่อยดึงนะรถไม่ค่อยดึงแต่ว่าขี่สนุกนะครับขับสนุกสวยนะครับผม โอเคครับวันนี้ก็คงจะไม่มีอะไรฝากกันแล้วนะครับก็ฝากกดไลค์แล้วกันนะวันนี้ก็ไม่มีอะไรฝากเนื่องจากความรู้แล้วนะฮะผมก็ฝากกดไลค์กด Subscribe ผมด้วยนะครับเจอกันใหม่คลิปหน้าเพื่อนๆก็ขออภัยที่ลงคลิปช้านะครับก็จะพยายามลงรีบลงให้เพื่อนๆดูนะครับผมโอเคครับไว้เจอกันใหม่ครับ ขอบคุณสำหรับทุกคนที่รับชมนะครับสวัสดีครับ